สวัสดีค่ะ พบกับ Patoomrat Patoomrat Story นะคะ วันนี้เราจะมาซื้อต้นไม้นะคะ ไม้ดอกและไม้ประดับที่ร้านมิถุนาพันไม้ของอำเภอสวนผึ้งค่ะ เราจะเอาไปตกแต่งรีสอร์ทของเรานะคะ เนื่องจากตอนนี้เป็นช่วง high season มีลูกค้ามากค่ะ เราก็อยากให้มาชมความงามของรีสอร์ทเรานะคะ ไปค่ะ ไปดูต้นไม้กันค่ะ ว่าเราจะซื้ออะไรกันบ้าง ไปชมต้นไม้ของที่ร้านเขาด้วยค่ะ เขามีมากมายเลยค่ะ ไปตามไปดูกันค่ะเพื่อนๆ กุหลาบนะคะ ตรงนี้เป็นกุหลาบ กุหลาบ เดี๋ยวเราก็จะซื้อกุหลาบนะคะ ซื้อไปเพิ่มเติม แล้วก็มีต้นคริสต์มาสค่ะ สีแดงสดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกซื้อต้นคริสต์มาสด้วยค่ะ อันตรงนี้เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ สีชมพูต้นละร้อยห้าสิบค่ะ แต่กุหลาบตรงนี้ต้นละแปดสิบ กุหลาบเลื้อยสีชมพูสวยงามค่ะ แล้วก็ตรงนี้ดอกเป็นถ้วยเลยนะคะ ด้านหลังของ ครูปทุมรัตน์นี่นะคะ จะเป็นไม้ เป็นคริสต์มาสเหมือนกันนะคะ ต้นคริสต์มาส
เนี่ยคุณก็ไปยืนตรงกลางถ่ายรูปได้เลยนะเนี่ย
<laughs> ถ่ายรูป สวย ตรงนี้เป็น มาดูต้นหน้าวัวกันค่ะ ตรงนี้เป็นต้นหน้าวัวนะคะ มีสีแดงสด สีม่วงสวยมากเลยค่ะ แล้วก็สีขาวนะคะ โห สวยงามนะคะ ซื้อไปแต่งคาเฟ่หรือแต่งในบ้านก็ได้นะคะ และตรงนี้เป็นแก้วสารพัดนึกค่ะ อันนี้ก็ลายสวย ลายชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูตรงนี้กันบ้างค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นพวกไม้ใบนะคะ อันนี้ก็เป็นออมชมพูค่ะ อันนี้ออมชมพู ไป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 ดูข้างนอกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกซื้อตรงนี้ไปนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ แดงมีเหลืองมีขาวมีส้มโอ้โหสวยค่ะ อันนั้นเป็นต้นอะไรเนาะ ยังนึกชื่อไม่ออกนะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็สวยนะคะ ไม้เมืองหนาวนะคะ ตอนนี้ ดูไม้เมืองหนาว อันนี้เป็น Forget Me Not ค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายไปให้ดูเยอะๆนะคะ สวยงามนะคะ มีหลายสี โอเคนะคะ อันนี้เป็นดอกสร้อยไก่ค่ะ สร้อยไก่ ถ้าผิดพลาดเรียกชื่อผิดพลาดก็ขออภัยนะคะ สร้อยไก่หรือหงอนไก่ไม่แน่ใจนะคะอันนี้น่าจะหงอนไก่สร้อยไก่อยู่ทางด้านนู้นค่ะ ตรงนี้เป็นโป๊ยเซียนนะคะโป๊ยเซียน สวยงาม ไปดูตรงนู้นค่ะ ไปดูค่ะว่าเราได้ซื้ออะไรไปบ้าง นี่ค่ะแล้วค่ะต้นคริสต์มาสสีแดงเลยค่ะสี่ต้น กุหลาบ กุหลาบหนึ่งต้นนะคะกุหลาบสีสวยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นบานชื่นค่ะ แล้วก็มีแพงพวยนะคะแพงพวยอีกสิบสี่ต้น บานชื่นอีก ยี่สิบต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกที่รีสอร์ทกันนะคะเดี๋ยวค่อยไปชมความงามกันที่รีสอร์ทนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะอ้อกดกระดิ่งกันด้วยนะคะจะได้ชมคลิปกันต่อๆไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ